ที่จริงอ่ะพิมไม่น่าให้เร่อต้องขับรถไปเอาปิ่นโตถึงบ้านนู้นเลย ซื้อแถวนี้เอาก็ได้มีขายเยอะแยะ
ของซื้อไม่ค่อยอร่อย
งั้นก็ทำสิ ตัวทำเก่งออก
แล้วผ่องใสเขาอยากช่วยนะดีแล้ว
แต่เลิกก็จะเหนื่อยแย่สิ
ขอบคุณครับ
หัวไชโป๊ผัดไข่ของชอบของเลิกไง
แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วนะ คุณกินไปเถอะ ไม่ต้องตักใครเขาหรอก
หนูพิมพ์เนี่ยเขาคิดยังไงอยู่ดีๆชักศึกเข้าบ้านดิฉันไม่เชื่อหรอกนะคุณว่าแม่นั่นน่ะจะอยู่แป๊บเดียวอย่างที่พูดตาหูเลยโกหกชัดๆเลย
หมดท่าแบบนั้นมันจะไปไหนรอด
นั่นน่ะสิคะ คนอื่นก็เชื่อมันได้
ขืนทิ้งไว้อย่างนี้นะไม่ดีแน่นะ
คุณว่าเลิกเขาจะหันกลับไปหาแม่นั่นอีกเหรอคะ
ตอนนี้คงยังหรอก แต่ถ้าใจเริงอยู่ต่อไปแล้วก็ ไม่แน่
ค่ะค่ะคุณผ่องใสแล้วค่อยคุยกันใหม่นะคะ
น้าผ่องโทรมาทำไมล่ะคะแม่
ก็คุยเรื่องยายเริงนั่นแหละ กลัวว่าจะมีปัญหา เขาก็พูดของเขาถูกเนาะ
ไม่มีทางหรอกค่ะพี่เริงไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะถึงเขาจะเคยชอบกันอ่ะแต่ก็นานจนเป็นอดีตแล้ว พี่เริงก็คบกับพี่พิมพ์ตั้งกี่ปีจะแย่งแฟนเพื่อนก็เกินไปแล้วค่ะแม่
แม่ก็นึกอย่างนั้นนะ แต่มาคิดคิดดูอีกที ยายเริงก็ยังสาว สวยด้วยแถมตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนใหม่ แล้วพอมาใกล้ชิดกับเลิกเนี่ย แม่เป็นห่วงกลัวว่าถ่านไฟเก่ามันจะคุได้ง่ายๆนะสิ
แม่ไม่เชื่อใจพี่เลิกเหรอคะ
แม่ไม่เชื่อใครทั้งนั้น จะเอาแน่อะไรกับอารมณ์ของคนนะลูก มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเหมือนลม บางที ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ แต่ว่าเหตุการณ์มันพาไปก็มี หวังว่าคราวนี้ยายพิมพ์คงคิดไม่ผิดนะ ที่ไว้ใจเพื่อน
วันนี้คุณทานข้าวน้อยจังเลยอ่ะ
ก็มีนกแก้วนกขุนทองมาคอยพูดอยู่สองข้างหู เลยฟังจนอิ่มเท่านั้นเองอ่ะ
พิมพ์ไม่น่าหาเรื่องเลย แต่เขาเองก็ดูหน้าไม่ดีเลยนะคะ คงรู้ว่าคุณไม่ชอบ
เชื่อไม่ได้ จะจุนจ้ายผมทำไมอ่ะ นี่พิมพ์ อย่าเป็นทุกข์ไปเลยนะ ผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เขาเองก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าจะอยู่กับเราไม่นาน อดทนอีกสักนิดนึงเขาคงจะจบเรื่องไปเองหรอก ทุกอย่างผมอยู่ที่พิมพ์นะ ถ้าพิมพ์ช่วยเขาแล้วมีความสุขเนี่ย ผมก็ดีใจรู้ไหม
แต่วันนี้ไปฟังแม่กับน้าผ่องใสพูด พิมยิ่งรู้สึกว่าไม่น่าใจอ่อนยอมให้เริงมาอยู่ด้วยเลย ไม่ควรเลยจริงๆ
ก็จำไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน ต่อไปจะได้ไม่ใจดีใจอ่อนกับใครอีกนะ
ไม่แล้วล่ะค่ะ ครั้งเดียวก็เข็ดอายละ
ขัดจังหวะหรือเปล่า
เปล่า เริงมีอะไรเหรอ
เรามีเรื่องจะพูดกับพิมพ์นะ ขอยืมตัวพิมพ์ประเดี๋ยวนะเลิก แค่เนี้ยคงไม่ถึงกับขาดใจหรอกนะ
พิม
เราช่วยค่ากินค่าอยู่ ที่จริง ควรจะให้มากกว่านี้นะ แต่เราไม่มี
ไม่เอาหรอกเก็บไว้เถอะ
ไม่เอาหน้าพิมพ์แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ขืนให้กินให้อยู่ฟรีๆ
ไม่เท่าไหร่หรอกนะแค่นี้เพื่อนเขาช่วยกันได้ เริงเองก็ใช่ว่าจะอยู่นานสักที่ไหนล่ะ อีกไม่เท่าไหร่ก็ไปแล้วอ่ะ ช่วยกันชั่วครั้งชั่วคราวแบบเนี้ยเพื่อนเขาไม่คิดเงินกันหรอก
ดังไฟ ที่ลุกโชนอยู่ ร้อนแรงด้วยพลังแห่งไฟ พร้อมจะทำร้ายให้
วันว่าชุดนี้มันดูแก่ไปนะคะแม่
ไม่แก่หรอกลูกชุดนี้สวยแล้วดูเรียบร้อยดีออก
แต่วันว่าชุดนี้จะโอเคกว่านะคะ
ชุดเอี๊ยมผ้ายืดอย่างนี้เหรอจะใส่ทำงานได้ยังไงลูกมันเปรี้ยวเกินไป
แต่ใครๆเขาก็แต่งกันทั้งนั้นนะคะแม่
แล้วเราจะต้องไปเอาอย่างเขาทำไมล่ะลูกเสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องแต่งตามแฟชั่นนะหรอกนะใส่อะไรก็ได้ที่มันใส่แล้วให้เราน่ะดูดียิ่งชุดทำงานเนี่ยสำคัญนะลูกนะใส่แล้วจะต้องช่วยให้เราดูบุคลิกดีไอ้พวกที่แต่งหวือหวาตามแฟชั่นนั่นน่ะนะ สอนนิสัยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อไม่มีใครก็อยากจะรับทำงานด้วยหรอก
ก็ได้ค่ะคุณแม่
พูดเข้า ไม่ใช่ว่าก็ได้ แต่ต้องได้เชียวแหละรู้ไหม
รู้ค่ะคุณแม่แต่มันแก่
เชื่อแม่สิเราเนี่ยมันดื้อดื้อดื้อ
ก็จริงๆนี่ค่ะ
อย่างนี้แหละดีแล้ว
แม่ ก็อยากใส่ชุดเนี้ย
มันไม่เรียบร้อย
ค่ะ
จอมดื้อ
ทำไมวันนี้คุณผู้หญิงลุกขึ้นทำแซนด์วิชแต่เช้าล่ะคะ
อยากเอาใจคุณผู้ชายเขาหน่อย
หิวจัง มีอะไรกินบ้างอะแอส
ไม่มีค่ะ
แหมรีบปฏิเสธเลยนะ กลัวเหนื่อยหรือไง ทำอะไรอะพิมพ์ โอ้โหแซนด์วิชเหรอ
พอดีหมูอบมันเหลือไงก็เลยจะทำให้คุณเลิกเขา
น่ากินจังขอเรากินบ้างสิ
เอ้ยไม่ได้หรอกพอดีของมันมีน้อยอ่ะนี่ก็จะให้คุณเลิกเขา
ไม่เป็นไร เรามันส่วนเกินอยู่แล้วนี่ เย็นนี้เราไปดูหนังกันนะตอนนี้มีหนังดีๆเข้าเยอะเลยเราไม่ได้ไปดูหนังมานานแล้วนะ
ก็ดีนะ แต่เดี๋ยวขอถามคุณเลิกก่อนดีกว่า
ได้ เราเนี่ยแล้วแต่เจ้าภาพอยู่แล้ว
ไว้ไปดูวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่ามั้ง พอจะเลิกงานก็เหนื่อยกันละ แล้วยังต้องไปรับปิ่นโตอีก
นั่นสิเอาไว้วันหลังก็แล้วกันเนาะ
แต่แค่เรื่องกินเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ไม่เห็นจะยากเลยก็โทรไปบอกน้าผ่องสิว่าเรางดปิ่นโตวันหนึ่งแค่นี้ก็หมดเรื่อง
ผมไม่ชอบทำอะไรฉุกละหุกนะ ไว้วางแผนให้ดีก่อนแล้วค่อยไป
เรื่องมากจริงๆเลยก็ลองอยากดูวันนี้นี่
ผมก็ไปเอง
ก็ได้ถ้าเลิกไม่อยากไปอ่ะเราไปกันเองก็ได้นะพิมพ์ไม่เห็นต้องพึ่งใครเลย
ไม่เสียใจนะ คุณจะดึงเมียผมไปไหนตอนไหนไม่ได้นะ ถ้าผมไม่ไป เขาก็ไม่ไป
ตาย ตัวติดกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบถึงแยกกันไม่ออก
ก็คงหลายชาติแล้วมั้ง
ตัวอย่ายอมนะพิมพ์ถึงแต่งงานกันแล้วน่ะเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองบ้างแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนถ้าไม่ได้มันก็มากเกินไปแล้ว